ปื๊ด ยอดเก่ายอดฮอปพี่น้อง กำลังแตกขึ้น โอ้ย สะออน ฉันสิอดเก็บได้บ่ทุกคน เป็นตามีเมียวหมาบ่ เบิ่ง ปื๊ด เอา เด็ดก่อน หมามุ่ยตอดฉัน บางคนบ่เคยเห็นนะจ๊ะ นี่เห็นบ่ อันนี้เขาเอิ้นว่า ยอดฮอปนี่ทุกคน สิให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ ปื๊ดนะ เครือยาว ช่วงนี้ก็สิเห็นง่ายแหน่เด้อจ้าทุกคน เพราะว่าเขาเพิ่งเกิด เขาสิแตกหน่อขึ้นให้เห็นแบบนี้เลย สิฮู้ได้จั่งใดว่าสิมียอดฮอปบ่ เบิ่งเครือเก่าเด้อทุกคน นี่เห็นบ่ กินได้ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดไอ้ส่วนประกอบของเบียร์เด้อจ้าทุกคน นี่เห็นบ่ ปื๊ดนะ กำลังแตกจากเหง้า ฉันเอาต่ำบ่ได้ ฉันย้านมันหมามุ่ยตอดฉัน เบิ่งแหน่ เหง้าเก่าเขาเด้อทุกคน นี่เห็นบ่ มันจะมองไม่ค่อยเห็น อ่อนอัวรัว กินได้เด้อทุกคน คือเขาเอาไปเป็นองค์ประกอบของเบียร์ อยู่พื้นทุกคน หลายแฮง หลายแฮง เห็นบ่ โอ้ย กำลังแทงหน่อขึ้น เก็บให้เบิ่งก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ให้เขาหลายๆ จั่งสิเอาไปกิน อันนี้ก็สิไปลวกจักหน่อยนะ สิฮู้ได้จั่งใดว่ามีต้นฮอปอยู่นี่ค่ะทุกคน ดูจากเครือเก่าเขาเด้อทุกคน ดูจากเครือเก่า แล้วเขาก็สิ ถ้าเห็นเครือเก่าปุ๊บก็สิเห็น นี่เห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ ก็สิมาจั่งซี้เลยนี่ นี่เขาก็สิแตกขึ้นให้เราเห็น เห็นยอด โอ้ย หลายแฮง หลาย ได้กินอยู่นี่ เห็นไหม แป๊บเดียวได้กำหนึ่งค่ะทุกคน แป๊บเดียวได้กำหนึ่ง ไปจ้ะ ห่าลางคนบ่ฮู้จักว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ นี่ ใบ อันนี้เด็ดไปแล้ว อันนี้เด็ดไปแล้วนี่ นี่ลักษณะของเขาใบจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน นี่ นี่กำลังโผล่ขึ้นมาค่ะทุกคน นี่เครือเก่าเขาสิแบบนี้ นี่ กินได้ ลวกนึ่ง กับป่นกับแจ่วได้เบิดจ้ะทุกคนค่ะ